ตั้งแต่เรื่องของร่างกาย Happy Body แปลกใจไหมครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมีกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับยังไม่พอครับเรามีเรื่องของ Happy Heart เรื่องจิตใจถูกไหมฮะทุกวินาทีเนี่ยเราต้องสร้างความสัมพันธ์กับตัวเรากับครอบครัวของเราแล้วก็กับบ้านหลังนี้ด้วย ยังไม่พอครับเมื่อบ้านหลังนี้มีความสมบูรณ์แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับนั่นคือเรื่องของผลประกอบการผลประโยชน์ของพวกเราทั้งหมดนั่นคือ Happy Money รู้จักใช้รู้จักดำเนินการในการดูแลต่อกันและกันให้ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็จะมีเรื่องของ Family ด้วยวันนี้เป็น Family ของ ยูเนียนแอพพลาย แล้ว ยูเนียนแอพพลาย นะก็สามารถผลักดันกิจกรรมต่างๆกลับไปคืนสู่สังคมก็คือ Happy Society ได้อีกนะครับเมื่อเช้าเรามีเรื่องอะไรครับ Happy Soul เรื่องหลักศาสนาถูกไหมฮะมีการทำบุญสุนทานอะไรต่างๆพวกนี้ขณะนี้เป็นเรื่องของ Happy Brain ร่วมกับ Happy Real ผสมผสานกันไปนะครับนอกจากสนุกแล้วเราต้องมีสาระด้วยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเย็นนี้เราก็มีกิจกรรมเสริมอีกนั่นคือวิธีการส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้รู้นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยในการดำเนินธุรกิจจะต้องหวังผลกำไร แต่การหวังผลกำไรเพียงอย่างเดียวนั้นคงไม่พอ เรากำลังคิดว่าทุกคนนั้นจะต้องมีส่วนร่วมทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เราเห็นผู้นำของการที่ไม่ธรรมดาก็คือของท่านอาจารย์พัฒนาชัยเนี่ยเขาก็ใช้มุมเขาอีกมุมหนึ่งนะครับแต่กระบวนการของยูเนียนแอพพลายนั้นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอย่างน้อยคือเป็นมุมที่พวกเราจะต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับแล้วนะฮะท่านดูดีๆนะครับหนีไม่พ้นครับทุกอย่างนั้นคือต้องมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรการสร้างความสมดุลในการใช้ชีวิต ตรงนี้สำคัญ เราลองทบทวนนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่เรามีอายุมาเฉลี่ยประมาณนี้แล้วก็มีโอกาส เข้ามาทำงานที่นี่นะครับผมมีความเชื่อว่าเราต้องสร้างสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานของเรากับชีวิตครอบครัวกับชีวิตตัวเราเองด้วยสิ่งพวกนี้มีความสำคัญมากนะครับเลยขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาฉายเพิ่มเติม ถามว่าองค์กรเรามีนวัตกรรมใหม่ๆไหมครับ มีการผลิตสินค้าใหม่ๆไหมครับ มีการต้องคิดใหม่ไหมครับคิดทุกวันเลยเพราะ อะไรรู้ไหมฮะเพราะลูกค้าเราเนี่ยก็คือพระเจ้าที่กำลังสั่งงานเรามาเนี่ยเขาก็ต้องคิดสินค้าตัวใหม่ๆคิดอะไรที่เป็นครีเอทีฟใหม่ๆนะครับเราจะคงใช้รูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำก็ไม่ได้ จำได้ไหมครับเมื่อกี้อาจารย์เปิดภาพ3ภาพเท่านั้นเองก็คือมีอดีตมีปัจจุบันนี้และก็มีอนาคตเช่นกันสมมติตอนนี้ลูกค้าเราคือคูโบต้า คูโบต้าคาดหวังเราอย่างมโหฬารเลยก็คือเรื่องของคนเรื่องการผลิตเรื่องการลดต้นทุนแล้วสำคัญยิ่งคือใช้ทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือทุนมนุษย์ทุนทางปัญญาเราเนี่ยทำอย่างไร เขาก็อยากเห็นพวกเรามีการพัฒนาเพราะถ้าหากพัฒนาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะทำให้สินค้าเขามีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับเอาละครับเรื่องพวกนี้จะขออนุญาตนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าวันนี้อาจารย์ไม่ต้องการจะให้พวกเราทำเรื่องของความรู้อย่างเดียวเท่านั้นแต่เดี๋ยวภาคบ่ายจากนี้ไปอีกไม่นานเนี่ยเราจะมีเรื่องบางเรื่องที่พวกเราจะต้องเอาไปคิดเอาไปตรึกตรองเอาไปใช้นั่นคือการใช้กระบวนการวิธีการกิจกรรมสันทนาการเกิดขึ้นนะครับการสร้างทีมกระบวนการการสื่อสารลงไป ท่านรู้ไหมครับว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรส่วนใหญ่เกิดจากอะไรครับ ลองทายสิครับ ใครทายถูกผมมีรางวัลเนี่ยนะคนที่ลาออกจากงานมากๆเลยลองทายสิครับเกิดจากอะไรครับ ตอนนี้ เกิดจากอะไรครับพี่นุ้ครับคิดว่า
น่าจะเกิดจากคน
เกิดจากคนนะฮะอันนี้ถูกต้องเลยเป็นภาพรวมเลยนอกจากคนแล้วนะวงล้อของการบริหารจัดการด้านคนเนี่ยส่วนใหญ่จากการสำรวจแล้วนะฮะเราสำรวจประมาณ600บริษัท คนที่ลาออกจากงานมากที่สุดตอนนี้คือไม่ใช่เรื่องเงินครับ แต่เป็นเรื่องของการสั่งการบังคับบัญชาการสอนงาน แล้วสำคัญยิ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารกับการสร้างทีม ถามว่าตอนนี้เององค์กรยูเนียนแอพพลายเราเนี่ยเป็นทีมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าทีมเราเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วงานของเราเนี่ยใช้กระบวนการการสื่อสารนะครับจากหัวหน้างานจากผู้บริหารเลยไปถึงผู้จัดการจากผู้จัดการไปถึงหัวหน้างานจากหัวหน้างานไปถึงตัวพวกเราด้วยใช้การสื่อสารไหมครับ ใช้ แล้วเรื่องพวกนี้จะมีความสำคัญเดี๋ยวเราจะทดสอบกันว่าการสื่อสารของเราได้ผลหรือไม่แล้วเราจะต้องมีการประยุกต์วิธีการอย่างไรโอเคไหมครับแล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้พวกเราอายุเท่าไหร่ครับเฉลี่ย25นะครับไม่มีสถานะทางด้านหน้าที่การงานนะทุกคนจะพร้อมสนุกสนานได้อย่างเต็มที่โอเคไหมครับก็เลยบอกว่านี่ฮะคนนี่คือสำคัญที่สุดเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดแล้วพวกเราเนี่ยนะฮะเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญและมีค่าที่สุดณขณะนี้เอาละครับช่วงนี้นะครับอาจารย์สุนิตครับกิจกรรมเริ่มต้นเรื่องแรกเราจะให้ทุกท่านทำอะไรครับ
เอาหนีบจานหนีบจาน
จานใช่ไหมครับ ก่อนหนีบจานนะครับ ผมมีตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับเผอิญผมได้ข้อมูลมานิดหนึ่งนิดหน่อยน่าสนใจมากนะครับสักครู่นะครับ ท่านเคยดูรายการหนึ่งไหมครับเป็นรายการที่น่าสนใจมากเลยเป็นรายการที่อยากให้พวกเราได้รู้และเป็นรายการที่มันไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ นะครับลองชมนะครับใช้เวลาประมาณสัก3 นาทีเท่านั้นนะครับรายการนี้มาจากต่างประเทศแล้วก็เป็นรายการที่น่าสนใจจริงๆนะครับ